สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการ Oh My Green Friend วันนี้นะครับ เป็นตอนที่พิเศษมากๆเลยครับ ผมตุลภากรจะพาทุกคนไปคุยกับพี่รัศมีแข ผู้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวีเดนตั้งแต่เด็กๆครับ ผมจึงชวนพี่แขมาชี้ช่องกรีนแบบสามัญประจำบ้าน ให้เพื่อนๆ ได้เรียนรู้วิธีเริ่มต้นชีวิตกรีนตั้งแต่step ศูนย์แบบไม่กดดันตัวเอง ไม่กดดันคนรอบข้าง แต่เน้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อโลกที่เราแคร์ครับ
พี่แขสวัสดีครับ
สวัสดีครับตูน
วันนี้ฮะเป็นประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม และพี่แขเนี่ยเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
rare item ที่บอกว่าเราเป็นคนไทยที่เราไปโตที่นู่นที่สวีเดน
ฮะ
ต้องถามเลยว่าชีวิตที่สวีเดนเนี่ยตั้งแต่ไปอยู่ตอนเด็กเนี่ยมันต่างกับไทยแบบ มากเลยไหม
อุ้ยต่างสิต้องขอขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่พาไปชุบตัวคุณแม่พาไปชุบตัวตั้งแต่9 ขวบ
แล้วตอนนั้นเอาจริงนะพี่พอไปแล้วเราช็อกไหม
ช็อกอันแรกก็ครูพละหล่อมากคุณเยิน หล่อแบบโอ้โห จริงๆแล้วช็อกก็คือ culture มากกว่าในความแตกต่างในกฎระเบียบที่มันเอาจริงๆค่อนข้างเยอะมาก แล้วเราต้องปฏิบัติตามแบบคือเอาจริงๆนะการขึ้นรถเมล์ทุกสิ่งทุกอย่างที่นู่นคือเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เมืองไม่ว่าจะชนบทหรือในเมืองก็คือพี่โตมาเห็นเขาบอกว่าไอ้สวีเดนจะรักสิ่งแวดล้อมมากๆและดังมากเรื่องการแยกขยะ
นะ เธอ เป็นประเทศไม่มีขยะระบบของเขานะอย่างเช่น กระป๋องขวดน้ำทุกอย่างที่กินแล้ว เขาบอกเลยที่ห้างสรรพสินค้าจะมีตู้แล้วมีราคาติดเลย1คราว2คราว50ตังค์
อืม
เงี้ยก็สามารถเอาไปหยอดได้พอไปหยอดแล้วมันจะเป็นเครื่องอัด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 เก็บไว้เสร็จแล้วก็ไปรีไซเคิลมันทำให้คือเขาให้เห็นว่ามันไม่ใช่ขยะ
อืม
เขาตีความหมายคือทุกอย่างมีมูลค่า อีกกระป๋องน้ำที่คุณกินมีมูลค่านะแล้วเราเป็นเด็กเราทำไงคะโอ้กูรื้อขยะเลยค่ะกูจะเอานมขนมเนี่ยเปิดถังขยะรื้อเก็บไปขายอย่างนี้เลยนะบางทีเก็บได้เยอะๆไปอ่ะได้เป็น100คราวอย่างเงี้ย300-400
จริง
บาทอย่างเงี้ย
อืม
เด็กอ่ะโอ้โหซื้อขนมแจกผู้ชายแบบเก๋ๆนะ
พูดกลับมาที่บ้าน แค่ที่บ้านก็พี่เห็นบอกว่าแยกกันคือ6-7ถังงง
อีดอกเหมือนเล่นเกมเปิดขึ้นมาคือกินข้าวเสร็จการทำกับข้าวกินข้าวเสร็จอะ คือทุกอย่างต้องล้างอยู่ในเขาเรียกว่าตะแกรงอะกระชอนหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เศษอาหารที่ต้องอยู่ในนั้นเสร็จแล้วเปิดมาก็จะเป็นเศษอาหารพวกกระป๋อง ถุงพลาสติกที่เปื้อนกล่องนมเนี่ยต้องล้างก่อน ล้างแล้วถึงจะทิ้งอยู่ในขยะได้ถ้าไม่ล้างมันจะต้องกลายเป็นขยะเปียกเพราะว่านมเวลามันบูด
มันจะส่งกลิ่นอีก
แล้วถ้ามันไปโดน อันตัวอื่นเนี่ยมันก็จะพังสมัยไป ฝึกงานอยู่ที่ไปทำพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหาร
อืม
เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะ กุ๊กแยกขยะผิด เขาโทรมาเลย
เฮ้ย
โทรมาฉันไม่ไปเก็บขยะให้อาทิตย์นี้นะมันซีเรียสมากๆเพราะฉะนั้นอย่างบ้านเราทุกอย่างมันใส่กองแล้วมันเข้านี่แต่ที่อย่างทุกอย่างที่นู่นไม่ทุกอย่างมันจะถูกเก็บแล้วมันไปใส่ถุงดำแล้วพอรถขยะมาเก็บเนี่ยพอมันไปถึงการรีไซเคิลน่ะพอคนมันทำแบบ100%อ่ะมันเปิดออกมาทุกอย่างมันโอเคมันก็เลยง่ายมันก็เลยทำให้สร้างให้ขยะมันมีมูลค่าแล้วเด็กทุกคนก็จะต้องรู้เพราะมันเริ่มจากในบ้านเพราะทุกคนทิ้งผิดปุ๊บคือเรื่องใหญ่เลย
เป็นระบบที่ยั่งยืนและครบวงจรคือสอนกันตั้งแต่แบบหน่วยเล็กที่สุดเป็นหน่วยครอบครัวเนาะโหไปจนถึงภาคใหญ่ก็คือจัดการขยะง่ายไปหมด
ถูก ถูก
จะเอากลับมาใช้คือทุกคนล้างจะแบบว่าเอาถุงเนี้ยไปใช้ต่อทุกคนจากบ้านล้างมาให้หมดแล้วใช้เลยเออที่บ้านพี่แขกเป็นไงที่บ้านที่ไทย
ถูก ที่บ้านทำนี่ที่นี่จะแยะเมืองไทยคือแข เป็นคนที่น่ารักมากพี่จะไปเก็บขยะจะต้องรักแขแก้วแตกฉันต้องไปหากล่องมาไม่มีกล่องฉันก็ยอมซื้อกล่องมาเพื่อที่เอาตั้งไว้ให้เห็นว่าแก้วแตก ฉันกลัวเขาได้รับอันตรายขวดน้ำ
ทำงานด้วยอะนะ
แพ็คเป็นถุงเบาๆไว้
อืม
ให้เขาเลยว่าเนี่ยพี่คือขวดน้ำที่หนูกินแยกไปเลยเพราะเขาเอาไปขายได้อยู่เมืองไทยก็คือแยกง่ายๆเศษอาหาร ขยะพลาสติกคือขยะสะอาดกับขยะเปียก
พลาสติก อืมอืม
อืม
แค่นี้ก็จะช่วยคนที่เก็บต่อได้เยอะมากแล้ว
ใช่ส่วนกล่องหรือว่ากระดาษอะไรที่เรารู้ว่ามันไม่สะอาดเราก็พับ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 เรียงให้เขาเนี่ยกล่องรองเท้าเราก็เรียงแล้วก็แยกให้เขาไปเลย
โอ้น่ารักมากมันมีความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับว่าถ้าเราแยกขยะไปแล้วอ่ะคนที่เก็บเข้าไปเขาก็ไปรวมกันอยู่ดี
ฮะ
อืม
เอาคิดอย่างนี้แล้วกันเราไปซื้อของซูเปอร์ไม่ต้องเรียงชั้นให้เราเอาทุกอย่างมากองรวมกันให้เรารื้อยากไหม
<laughs> ยากดิ
ยาก
ไม่ไหว
ขยะก็เหมือนกัน
อ่า
ถ้าเราจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยของเขาไปอ่ะเดี๋ยวเขาจะไปจัดการได้ง่ายขึ้น
จริง
สมมุติอ่ะเขาเอาขวดสะอาดอ่ะที่มันอยู่ในถังอ่ะ1,000 ขวดอ่ะ แม่งแล้วมีขวดนมแม่งเลอะไปหมดอ่ะ แล้วมันพังไปทั้งพันเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว 1,000 ขวดใครจะมานั่งล้าง
อืม จริงจริง
ถูกปะเออเพราะฉะนั้นก็คือเราจัดการให้เสร็จก่อน แล้วส่งต่อไปถึงเขาอย่างเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้จัดการเนี่ยสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น
อืม
พอทุกอย่างมันรวมกันอ่ะถามว่าทำไมก็ไปกองขยะก็ภาพกองขยะที่เห็นก็คืออะไรก็เราไม่แยก
เราไม่แยก
พอมันแยกเสร็จมันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องไปกองพอไปกองตรงนั้นเสร็จปุ๊บ
ไปฝังกบ
ถูกต้องมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ปล่อยเน่า ตรงนั้นไป
ได้ข่าวว่านอกจาก เรื่องแยกขยะเนี่ยที่เรือนรัศมีแขของพี่มันมีความกรีนอย่างอื่นที่พี่แบบ practice อยู่แล้วอีก
จะใช้ทฤษฎี 3R
อ่า
ก็คือ3แรกนะฮะ
<laughs> ต้องแรดคูณสาม ก็มี reduce
Reduce
reuse
Reuse Recycle
cycle reduce ก่อน
เออ
ลดการใช้
ก็คือพยายามอย่างเช่น ใช้ช้อนอะไรอย่างเงี้ยปกติพลาสติกเนี่ยไม่เอา นี่เป็นคนเวลาซื้อของน้ำเอาหลอดไหมไม่เอา
อืม
พี่ไปซื้อทุเรียนเงี้ยพี่เอากล่อง Tupperware ให้เขาพี่ไม่เอาโฟม
เฮ้ยดี reuse มาใช้เลย
ที่บ้านจะทำกันบ่อย
ครับ
ในหลาย ๆ สิ่งเช่นไม้ ขนาดไม้ที่บ้านยังคิดเลยนะ ไม้แม่จะเป็นคนที่เก็บไม้เก่าไว้ตลอด แล้วเอามาทำนู่นแปะนั่นแปะนี่โอ่งมีตำหนิก็ไม่ได้นับถืออะไรมากมายเขาก็พยายามซ่อมเพื่อเอามาตั้งไว้พยายามลดไม่เอาไปทิ้งโอ่งนะทำลายไงโอ่งใบแค่เนี้ย
อ๋อจริงจริงจริง
ถูกต้อง
ซ่อมก่อน
ใช่แล้วก็น่ะทำมาเป็นของประดิษฐ์บ้านไงบ้านฉันเลยสวยไงนะ
เห็นพี่แขบอกว่าเวลาซื้อรองเท้ามาคือพี่ทำวงการบันเทิงอ่ะมันมีชุดมี
อืม
พวกรองเท้าเครื่องแต่งกายเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่เอากล่องรองเท้ากลับมาใช้ด้วยเหรอครับ
แล้วแต่บางแบรนด์ค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับแบรนด์
อืมอืมอืม
บางแบรนด์ก็จะบอกว่าไม่เอากล่องนะฮะ
บอกเขาเลยอย่างนี้
ใช่บอกเขาไม่เอากล่อง
อืม
ใส่รองเท้ามาไม่เอากล่องเพราะเราเป็นคนวางรองเท้าไว้อยู่แล้วเราไม่ชอบเอารองเท้าใส่กล่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางแบรนด์เนี้ยกล่องสวยๆแล้วก็เอามาแต่ว่าเอามาถามว่ามาทำอะไรก็มาใส่ของ
ใช่ผมอ่ะอืม
ใส่ของเราก็ตั้งไว้แทนที่เราจะเอาจริงๆนะแทนที่เราจะซื้อลิ้นชัก
ใช่ครับ
เราก็เป็นคนเก๋ๆก็เอากล่องมาวางไว้ก็เปิดเปิดเปิดอย่างเงี้ย
พูดถึงรีไซเคิลเนี่ยพี่แขกมีวิธีแนะนำยังไงบ้างสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่รู้วิธีว่าเอาขยะตัวเองกลับมาทำเป็นรูปแบบอื่นได้ยังไง
มีทางหลาย ๆ องค์กรเนี่ยที่
โครงการ
หรือว่าโครงการเนี่ยที่เขารับขยะพวกนี้เราจะไปเอาจัดการให้เราแต่ข้อจำกัดอย่างที่บอกแหละขอเพียงแต่เราเข้าไปศึกษาแล้วดูว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราก็จัดการตามสิ่งที่ตรงนั้นต้องการสมมติเขาแบบว่าแยกพลาสติกให้เขาหน่อยเราก็แยกแล้วก็จัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยเท่านั้นเอง ล้างก็ไม่สะอาดเนี่ย มันเป็นขยะสกปรก ล้างก็ต้องล้างให้สะอาด
ได้ครับ
เวลาล้างก็ล้างให้สะอาดนิดนึงล้างเนี่ยไม่ใส่น้ำยาล้างจานนะก็พอมันแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สะอาดมันยังเป็นคราบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง มันก็ยังเหม็นอยู่
ใช่
มันมีกล่องผมเนี่ยกล่องผมก็คือแค่กลั้วน้ำอ่ะแล้วมันก็ยังมีอย่างนี้อยู่ทุกวัน
อะไรคือกลัววะ
แค่แบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผ่าน
ไม่รู้ว่าที่บ้านฉันเรียกล่องแรง
ลองแรงเหรอ
ล่องแรงล่องแรงอะไร
เรามีภาษาของตัวเองเนาะ
เออนะต่อไปจะให้กินขนมปังแล้วนะฮะ
ใช่ผมไม่กินข้าวกล่องแล้วเหนื่อย
นะคะอันนี้อยากจะบอกหลายๆกองถ้าเรามีร้านประจำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ เราออกกองอยู่แล้วมันก็ซื้อ Tupperware ก็ได้
แล้วก็เอาไปให้เขาใส่ช่วยกัน
อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ดีมาก
อ่า
อันนี้ถือว่าดีพี่ให้ผ่านอันนี้ดี
อันนี้ฮะอันนี้คือกระป๋อง
อันนี้ดี อันนี้ขายได้ใช่แล้วตรงเนี้ยมาบางทีมันมีที่รับบริจาคนะอีหัวตรงเนี้ยเข้าไปทำขาเทียม
ลองแรงก่อน อ๋อ
จริงๆอ่ะสำหรับแขนะก็คือเมืองไทยอ่ะทำแค่นี้ได้เนี่ย ถือว่าโอเคละ
โหสุดแล้วพี่หรู
ขยะขยะคือแยกอย่างนี้ก็ได้เศษอาหารอันนี้สำคัญมากขยะสะอาดกับขยะไม่สะอาด
อืม
แยกออกมาให้เขาหน่อยแค่นั้นเองเมืองไทยแค่นี้หรูละ
ผมได้เคยมีโอกาสไปเที่ยวประเทศแถบสแกนดิเนเวียหลายครั้งอยู่ครับ ก็มีความประทับใจในความสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองที่นั่นมากๆ ยิ่งได้ฟังเรื่องราวจากพี่แขในวันนี้เนี่ยทำให้รู้สึกว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จเรื่องการจัดการขยะ มันมาจากวินัยในการใช้ชีวิตรักโลกของผู้คนที่นั่นนั่นเองครับ อย่างที่พี่แขบอกว่าวันนี้เนี่ยแม้เราอาจไม่สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ แต่แค่เราทำบ้านเราให้กรีนขึ้น คัดแยกขยะก่อนส่งต่อให้พี่ๆคนเก็บขยะ นี่ก็เป็นความสำเร็จแล้วเช่นกันครับ จุดเริ่มต้นการรีไซเคิลเราก็สามารถเริ่มได้ง่ายๆแบบที่พี่แขบอกครับ อย่างโครงการมือวิเศษ X1 โดยกลุ่ม PPP Plastic ซึ่งเป็นความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ กว่า 30 องค์กร รวมทั้ง SCG ในการตั้งจุดถังวนถุง เพื่อให้เรานะครับสามารถนำขยะพลาสติกที่ดึงแล้วยืดได้ เช่นถุงหูหิ้ว พลาสติกกันกระแทก หรือว่าฟิล์มห่อสินค้า ส่งไปรีไซเคิลใหม่ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อวนกลับมาเป็นเม็ดพลาสติกครับ ในการผลิตถุงพลาสติกและฟิล์มเหล่านี้ได้อีกหลาย ๆ ครั้ง ช่วยลดปริมาณขยะที่จะหลุดรอดออกสู่สิ่งแวดล้อม และลดการฝังกลบที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก ต้นเหตุของภาวะโลกร้อน ดีขนาดนี้เพื่อนๆเองก็มีส่วนร่วมได้ง่ายๆ แค่นำมาหย่อนที่จุดถังวนถุง หาได้ง่ายๆครับ มากกว่า 300 จุดตาม QR code นี้ได้เลยครับ